โอ้ยโอ้ย ขั้นว่าฟ้าห้องเฮิดไอเกิดหอดแต่ปางหลังเด้นอ น้องสาวเอ๋ยขั้นว่าฟ้าห้องดังไอเกิดหอดแต่ปางกี้ คิดหอดเดแต่เข้าสองเฮาเอาอยู่เทียงให้แม่จะนำไปจ่าแพงเอ๋ย คิดหอดเดเข้าแต่สองเฮาเอาอยู่เทียงหน้าแม่จะนำไปว่า น้องจะไม้กะเออเออเอานำนี่นำนานา คำห่อจาตั้งแต่เขาคำมาว่าตั้งแต่กี่เอาไปทิ้งอยู่สิเลย โอ้ยสาวไทยเอ๋ยอายมาเลยเจอเด้ น้องถักจำไม่อายก่อนดีจีป้านน้ำลายแพงเอ๋ย น้องถักจำไม่อายก่อนดีสายป้านน้ำแกง ขันมามือหนึ่งจกมือหนึ่งปานขั้นนนพ่อสิแล้วแปวน้ำพัดเยืองมาแก้มปลาลาสาวซาสาวผู้ไทยคอยนี่เอ๋ย โอ้ยโอ้ย น้อยเอ้ยน้อยตำตำคัดว่าถึงยำคำเพื่อละนอนนำคำ เพื่อละคำนมนอนเจ้านี่เด้ โอ้ยน้องสาวเอ้ยเหลียวบังเมียกตั้งเขาคือเลือดฝนสิตกลายเด ไอ้กระใบเอาไหมาตรงแลดูน้ำขั้นไหหลงปะเตาลนไหน้อยเต่าไม่เต็ม น้องสาวเอ๋ยอายนี่คือน้องไส้ลุงตอนมีมันป่าเจ้าจักเตือน้องสาวเอ๋ย ขันย่ำฝนตึกแต่น้ำย่ำแรงตึกแต่ลม บ่มีป่าสิมาเขาในใส่ดอกแปนเป่า ยามเทเลอมันกระปอดน้อยซอยสิวน้อยก็มีแกมแกมปิ่งสิงสิ่งนมนอนเจ้านี่เด้ โอ้ยสาวไทยเอ๋ย น้องอยากไล่ลืมอายเอ็ดเพอเดจึงไม่ไล่ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดแต่แม่น้ำพมฟองพุ่นเด น้องสาวเอ๋ยน้องอยากไล่ลืมอายเอ็ดเพอเดจังไม่ไล่ตั้งแต่เดือนสิบสองแม่น้ำของพมแกงพุ่นเด บาดว่าน้ำแห้งแล้วบาดว่าน้ำแห้งแล้วสั่งไล่อายเซอร์กิตม กลมเอ้ยกลมมีท่านในเราเอ้ย ขั้นเป็นกลมเราแล้วสั่งมาปีไปเป็นไม้เป็นกีทนอ ขั้นว่าซิวสอดแล้วสั่งมาปีนดกเต่าตัน น้ำเอ้ยน้ำแกงจันหันลอยลงหงลอยวังสังกานอนเจ้านี่เด โอ้ยสาวไทยเอ้ย ขึ้นหมู่ผู้เก็บผักหวาน ลงไปด่านเก็บดอกหวาน อายได้ยินเสียงนกกระตงห้องถึงหลังผู้ดังมาว่ากินจงกินจง เลี้ยวลงไปทั้งทงเห็นผู้เป็นขอบดงใจอายอ้าวกะสาม เมื่อเยอะเมื่อนำอายคำสะอีขี่ละมังเมื่อเยอะ เมื่อกินแกงหน่อไม้เสือยานาง เมื่อกินกวางฟันเก่งกินปลาเข่งกินปลาโบเมื่อเยอะ ขันได้เมียดังสูขันได้สู้จังเจ้าเสียงน้องอยู่สุยามไทยลำลามคนงามงามเจ้านี่เด โอ้ย โอ้ยสาวไทยเอ้ย อายนี่คือดังก้อยตึกน้อยซอยอ้อยกำแพงแม่นี่แล้ว น้องมีเอายาปกน้องมียกยาปอนควายน้อยส่วนสิตาย อดพอเลี้ยงไอ้ไว้ปังมันกิ่วกกตาลเด้อเด้อ ถ้าเป็นเหินเป็นซานสิมีลืมคุณเจ้า คุณจะมีทอก้อยไอละโปตอบแทนสาวผู้ไทยเอ้ย คุณจะมีทอแขนเหล่าขาตอบตัง บุญเจ้าขึ้นง่าแทนจุงแขนไอ้น้ำแน่น้องสาวเอ้ย บุญเจ้าขึ้นง่าแทนแน่นเจ้าขึ้นง่าตังลูกเอาไอ้ขึ้นง่าเนินเอาไอ้ขึ้นง่าเนินเนิน โอ้ยน้องสาวเอ้ย กกไม่ใหญ่บ่มีผี สาวบดีบ่มีสู้ธรณีสิวกแตกตายแล้ว แนวตาแหกมีในโปะมากพร้าวลิ้นจีแห้งเจ้าไงพง กโอนอายมักพานางแก้มปังสังหลงทางเมื่อเจ้านี่เด โอ้ยสาวไทยเอ๋ยมือนี้ มาเห็นหน้าสาวนางลกบานตัง มาเห็นแล้วมาเห็นสาวนางต่างบ้านไอ้ก่อตานเจ้าปากดอม หรือว่าจอมมานั่งไทยเป็นเทวาพาเพิ่นทรงมาบอ ลงมาบอลงว่าเออดยอม ลงมาหรอลงมาล็อกอดฝ่ายเพื่อตั้งอายได้ลาลง คิ้วกงกงห่างตางอนเจ้านี่เด้ โอ้ย โอ้ย น้อยน้อยหลับลอยลอยน้อยแม่พุ่นแพง เจ้านี่เด้ โอ้ยสาวไทยเอ๋ยไอ้นี่ ไม้มาซ้อนไม้มาซ้อนซ้อนเป็นกี ไอ้มานั่งกีน้องมีพ่อผ้านะเก่าเพิน สาวไทยเอ๋ยไอ้มายืนเบาเห่าเพิ่มนางมีพ่อเปื่อยน้องสาวเอ๋ย แม่นตำหกเห็นยังลา แม่นท่อผ้าเห็ดยังน้องสิกินดองบ่ละอุ่น เหือเอาบุญบ่ละลาคือท่อผ้าเห็ดยัง เอออันนี้จับตำหกแพ้สินคันคันสมัยแม่ยาเจ้าบอ เจ้าสิทอดทางไก่หรือว่าทอดทางไก่ทั้งใดแท้ปกพีมา แก้มปลาลาวทั้งทั้งเจ้านี่เด้ โอ้ยสาวไทยเอ๋ย โอ้ยน้องสาวเอ๋ยใครกับใครมาทอนทางพี่ใส่สิตาตวงน้องสาวเอ๋ย ผีสิลงลองซ่อนสั่นซ้อนเจ้าตึมซ้อน ย่านแต่ใส่สมองน้องขัดตัวใส่ให้ใส่เป่าสันบ่ ตัวให้มานั่งเผาขันจนแจ้งเจ้าคงได้ น้องสาวเอ๋ยเสียดายเด เสียได้คำแก้มแก้วผสมสงเจ้าท่องหนักน้องสาวเอ๋ย เสียดายดีเสียดายคำปากน้องสิไปตานต่อผู้ใดเดนอ น้องสาวเอ๋ย ขันว่าฟ้าพาไม้ไปมากเลือมาเยา สนเข้าว่าดังไฟหรือมาใครไฟหักแม่แม่น้ำหรือมาห่อนหอดแม่ป่า อายนี่นาคือดังแล้วน้ำแม่หากินก็จนคำนี้แล้ว มาบผมมาเขือมาบเขือมาแข็งแห้งซ้ำไม่เยอะเมื่อ ย้อนไหลเดยานตะเบอร์นำซองมาเขือคมสิตมทังนี่แล้ว แม่สิดันดันดินกินแล้วอีมีเป็นเย็นทางเมื่อเจ้านี่เด